วันนั้นผมไปนั่งเล่นที่ศาลาริมน้ำกับเพื่อนตอนเย็น บรรยากาศดีมากๆ จนกระทั่งสังเกตเห็นว่าในน้ำมันมีเงาที่ไม่ใช่เงาของพวกเราเลยครับ เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณนิวครับ เรื่องเกิดขึ้นเมื่อประมาณปีที่แล้ว ตอนนั้นคุณนิวกลับไปที่บ้านจังหวัดสุพรรณครับ เป็นช่วงปิดเทอม บ้านยายอยู่ติดกับคลองสายเล็กๆ ที่เงียบสงบมากๆ เย็นวันหนึ่งครับ ผมกับเพื่อนในละแวกนั้นทั้งหมดมีสามคนไปนั่งเล่นที่ศาลาริมน้ำเก่าอยู่ท้ายหมู่บ้านครับ ศาลานั้นสร้างมานานมากๆแล้ว ไม้ผุพังบางจุดยังพอใช้ได้ พวกเราก็เลยไปนั่งคุยกันแบบเด็กๆครับ ช่วงนั้นแดดกำลังที่จะตกบรรยากาศเย็นๆครับ เงียบๆ น้ำในคลองสะท้อนเงาของเราสามคนแบบชัดเจน มีผมครับนิวและเพื่อนอีกสองคนครับ ชื่อบอลกับเติ้ล แต่สิ่งที่คุณนิวเริ่มรู้สึกแปลกๆก็คือว่าทำไมเงาถึงมีแค่สองคนเท่านั้นครับ ในตอนแรกคุณนิวก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะเงาของเติ้ลบังอยู่ก็ได้ หรือแสงมันเป็นมุมแสงอะครับ มันก็เลยดูแล้วแบบหลอกๆ แต่พอลุกขึ้นแล้วมองใหม่ เงามันก็มีแค่สองคนอยู่ดีครับ คุณนิวก็เลยถามกับเพื่อนว่า เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงมึงลองดูนี่ดิ เงาของใครหายไปก็ไม่รู้อ่ะ ทุกคนก็เลยลุกขึ้นมาครับ และสิ่งที่ทำให้หน้าขนลุกมากที่สุดเลยก็คือว่า ไม่มีเงาของบอลอยู่นั่นเอง คุณบอลก็เริ่มหน้าเสียสิครับ แล้วบอกว่า เออ เริ่มรู้สึกเวียนหัวแล้วอะตั้งแต่ที่มาถึงที่ศาลา คุณนิวกับคุณเติ้ลครับ ก็เลยพาคุณบอลกลับไปที่บ้านยาย เพราะไม่อยากให้เป็นอะไรที่มันมากไปมากกว่านี้ คืนนั้นครับ คุณนิวนอนแทบไม่หลับเลยฮะ ฝนตกปล่อยๆ และดันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างครับ มันเหมือนเสียงคนเดินบนไม้เก่าๆ จากศาลาริมน้ำ และเหมือนได้ยินเสียงของใครบางคนเรียกด้วยครับ เสียงเรียกแบบเบาๆ ตอนเช้าคุณนิวเลยถามกับคุณยายว่า ศาลาริมน้ำเคยมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับยาย เพราะว่าเมื่อวานเจอเหตุการณ์และก็ได้เล่าให้ฟังครับ คุณยายก็เลยตอบกลับมาว่า เมื่อสองปีก่อนมีเด็กผู้ชายตกน้ำตรงนั้น ศพหายไปประมาณสามวันแล้ว ก่อนจะเจอก็ติดอยู่ในซอกเสาของศาลา คุณนิวก็อึ้งเลยครับ คุณยายยังบอกอีกว่า หลังจากนั้นคนในหมู่บ้านเห็นเด็กผู้ชายเดินเล่นแถวศาลาตอนค่ำๆแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ๆ เพราะไม่มีใครอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ ช่วงบ่ายในวันนั้น คุณนิวเลยไปหาคุณบอลครับที่บ้าน แม่ของเขาบอกว่าคุณบอลนอนซมทั้งคืน มีไข้สูง พูดละเมอทั้งคืนเลย แม่ก็คิดว่าอาจจะเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาเท่านั้น แต่ตอนที่คุณนิวไปเยี่ยม คุณบอลบอกว่า มึงเมื่อคืนน่ะกูเห็นเด็กนั่งอยู่ที่ศาลามองตรงมาที่กูเฉยเลยและไม่พูดอะไรด้วย คุณนิวถามกลับว่าเด็กคนนั้นหน้าตาเป็นยังไงคุณบอลก็ได้บอก เด็กคนนั้นตัวเปียกทั้งตัวแล้วจ้องกูไม่กระพริบเลยด้วยเหมือนเขาอยากให้กูลงไปนั่งเป็นเพื่อนอ่ะ หลังจากนั้นนะครับคุณนิวก็เลยชวนทุกคนไปทำบุญที่วัดใกล้ๆเพื่อขอขมาวิญญาณ และจุดธูปบอกว่าเรามาเล่นด้วยเจตนาดีไม่ได้ต้องการที่จะมาลบหลู่หรือทำร้ายอะไรทั้งนั้น คุณยายก็เลยเตรียมของไปวางที่ศาลามีน้ำแดงมีขนมและพวงมาลัยครับคืนนั้นคุณบอลหลับสนิทไม่มีอาการอะไรอีกเลย และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพวกเราไม่กล้าที่จะเข้าใกล้ศาลาริมน้ำนั้นอีกคุณนิวจำได้แม่นเป็นอย่างดีครับแม้ว่าจะผ่านไปหลายเดือนแล้วก็ตาม แต่ศาลาริมน้ำนั้นก็ยังมีใครบางคนนั่งรอเหมือนกับเป็นเงาบางสิ่งบางอย่างที่เห็นแบบไกลๆครับหรือไม่แน่เด็กคนนั้นอาจจะต้องการเพื่อนไปเล่นก็ได้ครับถ้าเล่นก็ยังพอรับได้แต่ถ้าพาไปอยู่ด้วย อันนี้ก็คงไม่มีใครตอบได้นะครับว่าต้องการอะไรกันแน่นั่นเองฮะ ดังนั้นก่อนที่จะไปนั่งเล่นบางที่บางอย่างควรเช็คควรตรวจสอบดูให้ดีครับว่าอาจมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณก็ได้เพราะถ้าเรื่องมันเกิดไปแล้วแก้ไขมันยากครับ